น่ารักมากๆค่ะ ต้องบอกว่าแฟนใหม่ของเวียร์น่ารักจริงๆ เวียร์ขอให้เกียรติคนใหม่ค่ะ รู้จักกันดีนะคะสำหรับพระเอกเบอร์ต้นๆของบ้านเรานั่นก็คือหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองแหละค่ะ โลดแล่นอยู่ในวงการมานาน มีชื่อเสียงแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานมาแล้วอย่างมากมายค่ะ ปัจจุบันก็ต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นที่สนใจสำหรับหลายคนนะคะ หลังจากที่ออกมายอมรับว่าตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับนางเอกดังไปอย่างสาวเบลล่า และต่อมาไม่นานมีข่าวว่าเจ้าตัวเองก็ควงสาวคนใหม่เองไปเที่ยว ซึ่งต้องบอกเลยว่าดาราสาวสวยหลายคนที่เคยร่วมงานกับหนุ่มเวียร์เนี่ยถูกจับจ้องทันทีแล้วค่ะว่าคนไหนจะคือแฟนใหม่ของหนุ่มเวียร์ ซึ่งมีภาพออกมาว่าหนุ่มเวียร์นั้นไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนๆ และที่เห็นชัดจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่อนข้างจะดูสนิทสนมกันแล้วค่ะ หลังจากที่มีรูปหนุ่มเวียร์ออกมา ก็เป็นที่ยอมรับว่าตนนั้นคุยกับผู้หญิงคนนี้จริงๆค่ะ ซึ่งเป็นสาวนอกวงการ และก็ได้บอกอีกทีนะคะว่าไม่อยากให้แอบถ่ายถ้าอยากจะถ่ายเนี่ยให้มาขอถ่ายเลย เพราะว่าการแอบถ่ายเนี่ยก็เป็นการล้วงเกินความเป็นส่วนตัวยังไงก็ให้ไปขอกันตรงๆได้ ซึ่งคนใหม่เองคนนี้เนี่ยดีกรีไม่ธรรมดานะคะ ต้องบอกเลยว่าสาวคนนี้เองก็สวยไม่น้อยกว่าสาวเบลล่าค่ะ แต่หนุ่มเวียร์เองเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ กับล่าสุดนี้ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าหนุ่มเวียร์เองเนี่ยเขามีที่ดินอยู่ทุกจังหวัดกันเลยนะคะ รวมไปถึงสวนทุเรียนที่สามารถขายได้ต่อปีเนี่ยไม่น้อย นับได้ว่าเพียบพร้อมไปซะทุกอย่างเลยทีเดียวแหมต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยละค่ะ